สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Last War นะครับ Last War มาเลยเริ่มเกม นะครับมา เกม Last War นี่มันเป็นเกมต่อสู้ ยิงไปยิงไป ยิงซอมบี้นะครับ เรียบร้อย อันนี้ไม่เอาแล้ว ได้ทหารเพิ่มขึ้นครับทหารเพิ่ม เรียบร้อย สำเร็จภารกิจ กลับสู่เข้าฐาน อ๋อนะครับมาแล้วนะครับ เจ้าซอมบี้ อุ้ย นี่นะบวกไป ได้ทั้งสอง อุ้ยมาอัปเกรดครับอัปเกรด เริ่มแรง โอ้โห เรียบร้อย มันมากเกมนี้นะครับกลับสู่ฐานทัพเหมือนเดิม เราจะไปไหนต่อ
กำจัดซอมบี้แล้วมาซ่อมแซมเมืองไปด้วยกัน
กำจัดซอมบี้แล้วมาซ่อมแซมเมือง โอเคเอาต่อครับเอาต่อ ให้แข็งแกร่งขึ้น ได้มาแล้ว ระเบิดไปด้วย นี่ครับโอ้โหมันเริ่มยากขึ้น ยิงไป ครับ เรียบร้อย สำเร็จภารกิจ
ผู้บัญชาการขอบคุณสุกก่อนกำลังช่วย ผู้บัญชาการโมนิก้ารายงานตัว
เคข้ามไปครับ ข้ามไปโมนิก้า ใช่ไหม เปิดของรางวัล เป็นอะไรครับ ชุบ เปิดประตู กำแพงเมือง เรียบร้อยมาสู้กับซอมบี้ ซอมบี้บ้าเลือด มาเลยเจ้าซอมบี้บ้าเลือด โอ้ยลืมเอาเลย เสียเปรียบฮะเสียเปรียบ เริ่มเสียเปรียบแล้วฮะ มา รัวรัวรัว เรียบร้อย ต่อมา
ว้าว กลยุทธ์นี้อย่างเจ๋ง พาฉันไปดู
โอเคเปิดกล่องของขวัญเปิดกล่องของขวัญเปิดกล่องของขวัญอ๋อ สู้กันต่อ เฮ้ยเราจะเอา ปืนเราจะเอาปืน เพื่อให้พวกเราแข็งแกร่งขึ้น โหทำไมคราวนี้มันยากกว่าเดิมเนี่ย มาเลย อุ้ยฝ่ากองทัพ โอ้โห บรรลุเป้าหมาย โอ้ต่อมาครับเป็นอะไรนะ เปิดกล่องของขวัญ พอเล่นเป็นอยู่ครับเกมนี้ มา เอาอีกเอาอีก อุ๊ยอุ๊ย เอามาเอาปืนเอาปืนฆ่ามา เอาปืนฆ่ามาโอ้ย เรียบร้อยบรรลุเป้าหมายพลังลบ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ